คุณเคยจินตนาการไหมครับว่าจะเป็นยังไงถ้านั่งรถไฟไปค่อมทั้งทวีป ใช้เวลาเป็นสัปดาห์เพื่อเดินทางข้ามเขตเวลา ป่าทุ่งหญ้าป่าไซบีเรีย แม่น้ำใหญ่และเทือกเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ เส้นทางแบบนี้มีอยู่จริง และมันคือ Trans-Siberian Railway รถไฟสายที่ยาวที่สุดในโลก Trans-Siberian Railway นะครับ คือทางรถไฟในรัสเซียที่เชื่อมกรุง Moscow ซึ่งอยู่ในยุโรปตะวันออกไปจนถึงเมืองท่าวลาดิวอสต็อกนะครับบนชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ระยะทางรวมกว่า เก้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร เส้นทางนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยาน ความพยายาม และการเชื่อมโยงมหาอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลก โครงการก่อสร้าง Trans-Siberian Railway นะครับเริ่มขึ้นในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ในสมัยซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ สาม โดยมีเป้าหมายเชื่อมกรุง Moscow นะครับกับตะวันออกไกลของจักรวรรดิรัสเซีย เพราะสมัยนั้นนะครับไซบีเรียเป็นดินแดนห่างไกลที่เต็มไปด้วยทรัพยากร แต่ยากต่อการเดินทางคำสั่งให้สร้างทางรถไฟยาวข้ามทวีปจึงเป็นโครงการยักษ์ใหญ่ที่สุดในโครงการหนึ่งของยุคนั้น การก่อสร้างนะครับเริ่มขึ้นจริงจังในปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง และใช้เวลาราวๆ ยี่สิบห้า ปีกว่าทางจะต่อได้เต็มตลอดสาย สิ่งที่ยากที่สุดนะครับคือภูมิประเทศที่โหดร้ายทั้งป่าไทก้าที่หนาวเย็น ดินเยือกแข็งถาวรหรือ permafrost นะครับและแม่น้ำขนาดใหญ่ สาม ที่นะครับเช่นออฟเยนิเซ่และอามัวนะครับที่ต้องสร้างสะพานข้าม ผลงานนี้นะครับเป็นทั้งความสำเร็จด้านวิศวกรรม และบทโศกนาฏกรรมของแรงงาน พอใช้คนงานนับแสนทั้งแรงงานรับจ้าง นักโทษ และชาวบ้านที่ถูกเกณฑ์มาทำงานในสภาพสุดโหด หลายคนนะครับเสียชีวิตจากโรคภัย ความหนาวจัดหรืออุบัติเหตุ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ Trans-Siberian Railway กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของรัสเซียทำให้เดินทางจากยุโรปไปเอเชียตะวันออกได้อย่างต่อเนื่อง แทนที่จะต้องใช้เวลาหลายเดือนนะครับโดยรถม้าก็ลดเหลือเพียงราวๆเจ็ดวันบนรถไฟ แม้ในยุคปัจจุบันนะครับเครื่องบินจะเร็วกว่า แต่รถไฟสายนี้นะครับยังเป็นทางเลือกสำคัญสำหรับการขนส่งสินค้า และนักเดินทางผจญภัยที่อยากสัมผัสรัสเซียแบบเต็มอิ่ม เส้นทางคลาสสิกนะครับจะเริ่มที่สถานียาโรสลาฟสกี้นะครับในกรุง Moscow มุ่งหน้าไปทางตะวันออกนะครับผ่านเมืองใหญ่เช่นเยคาเทรินเบิร์กนะครับเมืองสำคัญในเทือกเขายูรานโนโวซิเบียกนะครับเมืองใหญ่ในไซบีเรีย และเอียคุตนะครับที่อยู่ใกล้ Lake ไบคาลซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกที่สุดในโลก รถไฟนะครับจะวิ่งผ่านป่าไทก้าที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา สภาพอากาศแปรปรวนและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ตั้งแต่ฤดูร้อนนะครับที่มีแสงอาทิตย์แทบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปจนถึงฤดูหนาวที่ทุกอย่างปกคลุมด้วยหิมะหนา และอุณหภูมิลดต่ำติดลบหลายสิบองศา นอกจากเส้นทางหลักนะครับยังมีเส้นทางแตกแขนงเช่น Trans-Mongolia Railway นะครับที่แยกจากเอียคุตวิ่งลงไปยังอูลานบาตานะครับเมืองหลวงของมองโกเลียก่อนต่อเข้าเปจิงหรือปักกิ่งในจีน หรือ Trans-Manchurian Railway นะครับที่อ้อมผ่านแมนจูเข้าไปจีนโดยตรงสำหรับนักเดินทางทั่วโลกนะครับการนั่งรถไฟสายนี้คือความฝันมันไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแต่คือการได้เห็นรัสเซียในทุกมิติ ได้แลกเปลี่ยนกับผู้โดยสารท้องถิ่นในตู้โดยสารได้ยินภาษาต่างๆ ได้กินอาหารในตู้เสบียง และได้นั่งมองทิวทัศน์กว้างใหญ่ไพศาลผ่านหน้าต่าง หลายคนนะครับบอกว่าประสบการณ์ Trans-Siberian Railway คือการเรียนรู้ความหลากหลายของรัสเซียผ่านภูมิประเทศ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์อันซับซ้อน เส้นทางนี้นะครับคือสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวกันของอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นมรดกทางวิศวกรรมที่ยังมีชีวิต นี่แหละครับคือรถไฟสายที่ยาวที่สุดในโลก เส้นทางที่ยึดข้ามทวีปจากยุโรปถึงเอเชียกว่า เก้าพัน กิโลเมตร เต็มไปด้วยเรื่องเล่าผู้คนและภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงตลอดทาง ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเดินทางประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ฝากกดติดตามกดไลค์หรือแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปของเรื่องเล่ารอบโลก สวัสดีครับ